มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
บอกว่าอย่าเฝ้ายางมาอย่าเฝ้ายางมา
มาแล้ว ใช่ไหม
มันก็ตั้งกล้องบ่ทันเท่าบัดนี้
ดีใจแล้วในรถ แทบช็อก
สบาย
มาครับพี่น้องครับพี่หมอนก็มาแล้วสวัสดีคร
บอกว่าให้ยางขึ้นไปัสะก่อนจังมา
บ
มาแล้วบัดนี้
ป้าด
บ่ค่ะรักมาถ่ายคลิปจ้ะบ่ได้รักมาซื้อ
เมาซะปะยัง เออ
อันคันโต๊ดออกเนี่ยก็สิมวนกรุ๊บเลยเนาะ
พ่อก็ต้องสร้างคอนเทนต์
งานฟรีปะจ๊ะ
งานฟรี
ฟรีฟรีฟรี
เปิดออมจากกะสีซื้อๆแล้วเพิ่งเด็กน้อยขี้อ่อนครับพี่น้อง
ฟรีงานฟรี
ไอ้จี้ท่ายให้แน่คอย
พี่จี้มาแล้ว
ท่ายไปเลยดอก
โอ้ยไอโฟนที่เจ็ดโปรแม็กมันคือว่าไทยกับของเอง
โอ๊ยโอ๊ยกลับไป
มันแหงตกแตกเลยอีภาคมึงจะเฮ็ดดีๆแน่
สวัสดีค่ะ
หน้าจอแตกแล้วไหม
เพียงกี้เพียงกี้สวัสดีค่ะยายขนม
เออ เอ้ยพวงมานี้
จ้า
ไม่ได้มัน
โอ้
สีเนี่ยก่อนเขาเอื้อนน่ะรุ่นเนี่ยก่อนรุ่นจีวอนเตะ
สีเนน สีเนน
ไอ้ดีโทรมาเนาะพ่ออยากได้ไอโฟนรุ่นสีจีวอนมาท่าน <laughs> เออลูกสาวหล่าเพราะการใช้ไหมไอทีโทรมาสวัสดีครับ
ยายขนม
สีจีวะ
รุ่นจีวอนพะนะว่าเป็นรุ่น
พอยุทธบอกว่าตอนแรกอยากได้อยู่
ว่า
โอ้ยบนคือตก
แต่ว่าเห็นสีจีวรแล้ว
เออเดี๋ยวก็อยู่มันตกไม่แรงหรอก
เป็นสายดีเนาะ
ไม่แรง
บางทีมันต้องเบียนบาทเด้อ
มือนบอกไกลได้ยี่สิบกิโลสิบแปดโล
เพิ่นเตยละ
โอ้เตยล่าบ่มือนี่
เมียน
อ่าโอ้ย
แจ้งแล้วค่อยเมีย
สู้มือค่ะ
จะไปทายเตยล่ากันนะจังสิกลับตรงนี้
ก็นั่นแหล้ว
เลิศหยิบเกาไม่น่าเตยล่าในเด้อจ้า
อืม
พี่เอกกี้สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
เจ้าลงหมองใด
อ๋อ อยู่เก่ามีนาอยู่บ้านพ่อบ่
วัดวัด วัด
สวัสดีสวัสดี
เตยล่า
วัดวัด
ค่ะ
อยู่
พี่หมอดี
เอาคือว่าเอาไปโรงเรียนคือเอาไปแต่วัดแท้
เออ มากแต่ว่า
เอา
อืม
ตอนนั้นไปโรงเรียนนะดิ
บ่
อืมอันนี้ไปวัด
ไปวัดอีกแล้ว
พระมิตรพระ
เด็กน้อยปิดเทอม
เนี่ยตัวบ่มีที่หลีพระยางอันมาลุกเขาหลุยก็มี
ถือพอกันไป
รุ่นนั่นแหละ
วันนี้จะไลฟ์สดนะสองทุ่มเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ดีดีป่ะ
เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์
แต่ในเดียว
สองทุ่มทางช่องยายไรนะครับเป็นยายไรเออ
ใช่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 
พอนนน่ะมากไป
เอา
ไปเลย
เอาไปยังได้บ่ไปไผอีไปเบิ่ง
อยากกดที่นั่นพ่อนะพ่อเนาะ
สิไปอีกแม่น้องวะนี่
บ่ได้ไป
ขาดจะแบบ
ให้กำลังใจซะตัวลูกเออ
เป็นยังคือบ่ไป เป็นยังคือบ่ไป
เอาที่ให้ไปใส่
เนอะอืมนี่ไงเมีย
บ่มักไปหลายบ่อยู่ซื่อๆมีแต่ไปก็ไป
เมียตัวอย่างมากไปเนี่ย
ถิ่มแม่บีไว้ผู้เดียวรถกระติดลง
ตัวนี้อย่างไปเนี่ยแล้วนี่
แม่บีกันนี้เดือนนี้นี้หลาได้บัดนี้
เออเปิดนะ เออเจบีฉลาดมากเลย
ผู้นำแสงสว่างให้แก่
เออ
ติดบ่
เออบ่เป็นหยังเปิด
ผู้
เออ
เลย
พัดพาความทุกข์โอ้ผู้พัดพาความทุกข์เข้ามา
โอ้
ว่าพัดลม เหมือนมันจะตัดทำได้ยังไงลูก
เย็นแล้ว เย็นแล้ว
ขอบคุณค่ะเย็นอยู่อะแม่ เมียนบ่ล่ะเย็นแล้วเย็นแล้วเดี๋ยวบ่ได้ขาดจุก
มื้อนี้วันหยังนี่ฮะ
วัด
พฤหัสบ่
วันละคาร
เอาเป็นพฤหัสดิ
วัด
บ่
ตอนนี้เขาว่าวัดหยัง
เมื่อนี้บ้านอิหยังก่อนเนี่ยเขานั่งอยู่เนี่ยลืมละ
บ้าน โนนทัน
สีแก้ว
วัดศรีแก้ว
บ้านโนนทัน
วัดศรีทัน โอ้วัดศรี
ตำบล
น่าจาน
น่าจาน
นาจารอำเภอสีชมพู
อย่าเป้าอย่าเป้าพออย่าเป้า
จังหวัดขอนแก่น
แล้วคำว่าอหย่างต่อวันนี้นี่
อำเภอยังเกาะ
งานฟรีจ้าเจ๊
งานฟรีจ้ะ
รหัสไปรษณีย์อะไร เออมันต้องเป็นรหัสไปรษณีย์
เออ
สี่ศูนย์
อัพ เดี๋ยวท่านเบาเจ้าค่ะ รหัสไปรษณีย์อะไร เอ๊ะ
ข้อยก็ว่าอีกว่าได้เอื้อนแต่กูจัก
ว่ามาเสียเงินแสนหายบ่ได้ละล่ะวันนี้
เพราะว่าคอยหูจักแต่ว่าสี่ศูนย์
รหัสไปรษณีย์อะไร
สามสามศูนย์ศูนย์สามหมื่นสามพัน
อันนั้นมันศรีสะเกษ
เอ
อันนี้มันสี่ศูนย์
สามสามศูนย์ศูนย์สามหมื่นสามพันพะนะ
สามหมื่นสามพัน
พี่น้องรอดนี่คือได้เบิ่งสองหมื่นซ้อนเนาะสามสิบโลหนึ่งไหม
พรุ่งนี้เล่นอยู่ไหนพ่อเล่นอยู่ไหนพรุ่งนี้โอ้ชุมแพใกล้ๆกัน
ชุมแพ
ให้โอกาสได้นอนเนี่ยหมู่เว้นอยู่จ้ะ
แมน
เตยล่าแล้วกลับไปแบบพักผ่อนก่อน
เออตกแรงมาอีก
เพราะมันเพราะมัน
น้ำจะเป่าอาบนอนซะก่อน
เพราะมันไม่ไกลมากเนาะ
นอนก่อน
อะ
ตื่นขึ้นมาหกโมง
เขาถ่ายคลิปไว้หลายๆว่าผู้ใดใส่ชุดเก่ามา
เรา
จะจำอะไรบอก
หน้าหน้าเราแดงตรง
เราใส่เสื้อไหม
จำ ตอนนั้นเราขี่รถไปยังรถซาเล้งบ่
ตื่นขึ้นมาจากหกโมงแรกอาบน้ำช่วยคิงแล้วก็ไปไหม
ตู้เราฝันว่าเราตายเราตาย
ย้ำมือแรก
เราตายเราฝันว่าผู้หญิงเอื่นเมียบ้าน
โอ้
คือผู้นี้ล่ะ
โอ้
ตายแล้วเนี่ยบอกอยู่นี่ตายดีได้นี่
ฮะฮะ
สวัสดีค่ะ
เงียบต่อพรเราเราตายแล้วเนี่ยโรงพยาบาลนั่นน่ะ
มันบ่เห็น
อืม
มันเราฝันว่าอุ้งไปเบิ่งหมาลำอุ้งอิงว่าเมียบ้านพ่อแต่เราเลยขึ้นมาเท่านี้
เออ เออ
แกเป็นมะเร็งแกป่วยเป็นมะเร็ง
มาพี่เก็บทีนี้
นี่มาหาลูกสาวเด็กสบอได้นี่คนหนาเราแดงองค์ตรงนี่หมด
ปวดเข่า
เป็นเหลียเสียบ่ท่านเอา
ฝากพี่น้องนะครับ วันที่ 17 เปิดฤดูกาลใหม่นะครับ
มาเด้อมาหาลูกสาวเด้อพะไน
เปิดฤดูกาลใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันที่ 17 นะครับกลุ่มปิด 139 บาทนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ โชว์ไม้สคริปต์ไม้ทั้งเบิดเลยครับซ้อมกันจนสอดแจ้งสองมือแล้วครับมื้อนี้ก็ยังมาซ้อมอยู่หน้างานอีก
แดงองค์ตรงแม่นแม่นพูดเดียวกันเพราะเอิญเมียบ้านนั่น
เอามีโทรศัพท์ไปวะ
เรื่องนั้นมันตายอุ้งหญิงส่วนเมียบ้าน
ยิ้มแน่ยิ้มแน่แบบว่า ยิ้มแบบสดใสหน้าเดียวกันจะเฮ็ดหน้าเดียวกันหลาย
ตอนนั้นขี่รถตู้มาบ่ได้ขี่รถตู้มาบ่มื้อนี้คันเก่าบ่รถตู้คันนั้นขายแล้ว
เจ๊บีกับแป้งหน้าเหมือนไซส์เดียวกันเลย ถ้าไม่ยิ้มอะเจ้าตรงทีม
บีไปอ้อมซื้ออะ
ได้ป่ะได้ป่ะ
บีไปฮอดร้านแล้วมันบอกตรงนี้เนาะ
เอาข่อยเอาเกลือข่อยไปใส่เมียลืมหมดเกลือกับของ
เล่นยังไงโทรศัพท์มือก้อนนี่มัน
ถ่ายบลูกถ่ายถ่ายมาเร็วมามาถ่ายเร็วมามาถ่าย
มาครับมือแรงเป็นว่างานฟรีป่ะสัน
ฝนหยุดยังเอาหยุดละตัว ไม่มีฝนหรอก
เอาอากาศดีมื้อเนี่ย
มันคุ้ม.
เอื้อเอื้อเอื้อคือซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่ปะเนี่ย ฟันบ่
มือไหนมืออื่นมืออื่นสิบห้า
ออกวันพฤหัสครับ
ได้ตัวใดห้าแปด
แปดหากับเขา
แปดห้าแปดห้าเก้าห้า
มีแผนด้วยนี่
ต้องมีแผน
มีแผนด้วยนี่ มีแผนด้วยนี่
พ่อเอกไหมเป็นตาเถียกบ่
มือเฮือ
วันพฤหัสครับออก
มือเฮือเออ
แมน
อีหล่ามาเอาเงินล้าน
มือมือหือมือ
จำก่อนได้ใบหนึ่ง
เออเอาแม่นะจับให้เพื่อนเนี้ย
มือสิบสี่
โอ้ยอีหล่าก็ได้เนาะกูก็จับให้เพื่อนนี้
ไปบ้านนี้เพิ่นขายลอตเตอรี่นี่คือหลายแท้
ว่าอยากขายนะ
ใกล้บางสะพุงนะเนี่ย
โอ้บ่โอ้สีชมพู
บ้านแม่ก็ขายหมดบ้าน
แม่นบ่แม่
แม่นี่กับบ้านเดียวกัน
ครับ
ตอนเราก็ขายได้เนี่ย
โอ้ยหอมไปอีหือห่วยห่วยเลย
ชื่อนั่นมาเนี่ยสุดท้ายแล้วของ
พอการใช้เลี้ยงปลาหมึกพี่หมอนปลาหมึก
เออเอากี่เลยเอาเลย ไปอีกมือเริ่มมาเลย
พอการใช้เลี้ยงเบิดนั่นจักบาทครับอ่ะ
โน่นโน่นโน่นเอาไม้ใหญ่ๆหน่อยลูกน่ะมือเสีย
มีสามศูนย์ศูนย์สามบ่ครับ
นี่ครับเอาครับพี่
มาเอามาเอามาเบิดทุกคนนั่นแหละไม่แตกลืมเดี๋ยวจะเอาอยู่ใจเย็นว่าต้องเงี้ยนับมาสามศูนย์ศูนย์สามเบิดทุกคนนั่นอุงอิงบอกเมื่อกี้นี่
เอาผมสองใบ
เออบออยากได้ศูนย์สามอุงอิงบอกศูนย์สี่ศูนย์สามมีบ่ของเจ้ามีบ่
เอามาแม่ บ่มีซ้ำ
นี่สามศูนย์ศูนย์สาม
นี่บ่สามศูนย์ศูนย์สาม
โอ้ยจะได้บัตร
นะ
เสนี่ศูนย์สาม
หาหนูตัวอื่นให้หนูได้น้ำแน่
เนี่ย
คือบอกว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะ
จักใบบ่นี่
โทรศัพท์มาทางนี้นะคะ
เอานับให้เนี่ยแล้วก็เป็นจักบาท
ไหนครับ เดี๋ยวเด้ออันนี้เรียกชุดตั้งหากของเพื่อนติ อันนี้เรียกใบนี้
แม่นอันนี้ของเราเนี่ยอันอันบ่มีซองนะ
ไอ สี่ครับสี่ร้อย
ครับ ครับ
สี่ร้อยเป็นแปดร้อยสี่สิบครับ
โอ้ยอีมันจะอันนี้มาชุดอยู่ ได้ใบละสองร้อยนั่นละเออเป็นแปดร้อยเดี๋ยวผมโอนให้
แปดร้อย
อืมแปดร้อยเอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี่มันๆนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ。